สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits นะครับ ผมก็จะเอาโค้ดมาแจกทั้งหมด ยี่สิบ โค้ดด้วยกันนะครับผม <coughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วผมจะเอาโค้ดดีๆมาแจกนะครับ ผมแจกทั้งโค้ดแจกทั้งรหัส เดี๋ยวคลิปคลิปล่าสุดที่ผมจะแจกรหัส ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอารหัสมาแจกใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดแรกกันเลยนะครับผม เป็นโค้ดคูณสองแล้วก็ restack นะครับผม อืม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับโค้ดแรกนะครับ ใส่ไปแล้วนะ โค้ดที่สองต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผม อย่าลืมไป อย่าลืมไปใส่กันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ เป็นโค้ดใหม่นะฮะ นี่นะครับ โค้ด restack นะครับ นี่ แล้วก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเขียนว่า re re refresh stack หนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถรีได้นะครับ stack อ่าโค้ดต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โค้ดรวมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ มี มี mastery มี mastery คูณสองเอ้ย มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ สองชั่วโมงสิบหกนาทีนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สองชั่วโมงสิบหกนาทีครับ ก็จะมี มี restack หนึ่งนะครับ มี อี เอ็กซ์ พี สองชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเอาไปฟาร์มกันยาวๆได้เลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี สองชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรไม่มากนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง ห้าสิบ นะครับ จะได้มาแจกรหัสนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีอะไรไม่มากครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ